สวัสดีครับคุณผู้ชมกับวอ Tar OldSailor ครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเลนส์นะครับ Samyang นะครับ สิบสองมิลลิเมตร f สอง นะครับก็เป็นเลนส์ของ เอ พี เอส ซี Size นะครับหรือว่า Crop Sensor นั่นเองครับก็จะทำออกมานะครับเป็นเลนส์ราคาถูกนะครับแต่ว่ามันจะแลกมาด้วยความที่มันเป็นเลนส์ manual นะครับจะไม่สามารถ auto focus ได้ก็จะทำมาทั้งของค่าย Fujifilm Sony แล้วก็ Canon นะครับแล้วก็ Panasonic ครับเป็น Micro Four Thirds ก็นี่ครับลักษณะเลนส์ก็จะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับหรือว่าแมกนีเซียมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท้ายเลนส์จะไม่มีแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่าเป็นเลนส์ full manual นะครับหน้าเลนส์ก็จะใช้เป็นฟิลเตอร์เบอร์ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับถ้าใครต้องการจะใส่ฟิลเตอร์นะครับส่วนวงแหวนโฟกัสครับก็จะปรับ smooth ครับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง เมตรครับไปจนถึง infinity นะครับส่วนเจ้าตัว Aperture Ring เนี่ยจะ เป็นแบบคลิกนะครับผม สำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อเลนส์นี้มาไว้สำหรับเป็นเลนส์ที่ถือถ่าย vlog กับตัวเองก็มันจะได้มุมประมาณนี้ครับก็จะได้มุมกว้างแล้วก็ได้ความหลังเบลอขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ถ้ากล้องใครครับไม่มีจอ flip screen มันก็จะโฟกัสยากหน่อยครับเพราะว่ามันเป็น manual นะครับหรือว่าถ้าอยากจะโฟกัสโดยที่ไม่มีจอ flip screen ก็ต้องปรับไปประมาณ ระหว่างเลขห้ากับเลขหนึ่งครับเลข ศูนย์จุดห้า ถึงเลขหนึ่งนะครับผมสำหรับภาพนิ่งนะครับก็คือความที่มันเป็น wide angle เนี่ยมันจะถ่ายภาพได้กว้างนะครับมันจะเก็บ background ได้กว้างนะครับสมมุติถ้าเราถ่าย subject ครับเพราะว่าข้อดีของมันคือมันสามารถถ่ายได้หน้าชัดหลังเบลอเหมือนเลนส์ fix ทั่วไปที่มี f กว้างๆนะครับตรงนี้ก็ทำได้นะครับมันเล่าเรื่องราวได้กว้างขึ้นนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนเพราะว่าเลนส์ที่มันแคบกว่านี้มันจะมองเห็นแค่ subject นะครับแล้วที่เหลือเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยก็คือมันจะทำให้เราเก็บรายละเอียดของ detail ว่ามันอยู่ที่ไหนครับเป็นการเล่า story ได้มากขึ้น
ครับในกรณีนี้เหมือนเราจะถ่ายรูปของมะพร้าวลูกนี้เนี่ยเราจะเล่าเรื่องราวของมันนะครับเราก็จะ ถ่ายมันปุ๊บอันนี้ก็เป็นเลนส์ยี่สิบสามนะครับ f สอง ก็คือเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกเลนหนึ่งก็คือเลนส์ Samyang นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นเลนส์ Samyang นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า ลูกมะพร้าวก็เท่าเดิมนะครับ อยู่ตรงกลางเฟรมเหมือนเดิมแต่คือเราเห็นวิวต่างๆกว้างขึ้นนะครับ
โอเคครับมาพูดกันในส่วนของการถ่ายคนนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยการถ่ายคนเนี่ยบุคคลมันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ่ายได้นะครับแต่คือการที่เราใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยในการถ่ายมันค่อนข้างจะจัด composition ยากอยู่แล้วครับด้วยความเป็นธรรมชาติของมันก็เนี่ยครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยมันสามารถถ่ายให้หน้าชัดหลังเบลอได้นะครับก็คือ เก็บได้ทั้งตัวครับแบบเต็มตัวเลยครับแล้วก็แบบยังเบลอหลังได้อีกนิดหน่อยนะครับสร้าง depth of field นะครับสร้างความ
โฟกัสเข้าไปที่แบบของเรา subject ของเรานะครับ ก็หรือว่าถ่ายรวมๆเก็บองค์ประกอบคนกับวิวอะไรมันก็ได้พอสมควรนะครับ แต่คือเราต้องพยายามใช้ความ create กับมันนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาเราจัด composition เนี่ยมันมันจะยากหน่อยครับ เพราะมันกว้างนะครับ มาถึงพวก low light นะครับ low light มันจะ ค่อนข้าง ทำงานได้ดีนะครับ อย่างผมเนี่ยจะถ่าย ถ่ายเป็นที่ low light บ่อยนะครับ ถ่ายงานมืดๆบ่อย บางทีผมต้องใช้เลนส์ตัวนี้ครับ เพราะว่า เวลาเราใช้เลนส์แบบผมมีอีกตัวหนึ่งคือ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ เอฟ สี่ ครับ เอฟ สี่ เนี่ยต้องดัน ไอ เอส โอ เยอะมากครับ ขนาดอันดัน ไอ เอส โอ เยอะมันยังภาพเรายังไม่สว่างเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลต่อภาพเราพอสมควรนะครับ การที่เราได้ เอฟ สอง มาจากตัว Samyang นะครับ ก็คือถ่ายดาวถ่ายได้นะครับ ถ่ายดาวถ่ายได้ ถ่ายวิว ถ่ายวิวเป็นยังไง ถ่ายกลางคืนดีนะครับ คมครับ ภาพคมมากนะครับ แฉก แฉกเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เลยครับ แฉกเนี่ยเขาจะ เป็นแฉก หกแฉกนี่ครับ สวยๆดีนะครับ ผมชอบนะครับ เพราะว่าชอบเล่นกับแฉกกับพระอาทิตย์กับแสงไฟกับหลอดไฟเนี่ยครับ เพราะว่ามัน มันมีเอกลักษณ์มากครับ ถ่าย landscape ก็คือ ชัดนะครับ ถ่ายชัดมาก เปิดไปสัก เอฟ สี่ หรือว่า เอฟ ห้าจุดแปด ถึง เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ก็คือจะคมทั้งภาพเลยนะครับผม ถ่าย คนนะฮะ นี่ครับ ผมก็ใช้มานานพอสมควรนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็คือนี่ครับ จะเห็นว่าใช้กับกล้องต่างๆมาตั้งแต่นู่นครับ เอ็กซ์ ที สอง เอ็กซ์ เอช วัน เอ็กซ์ ที สาม ก็ใช้นะครับ ต้องขอบคุณเลนส์ Samyang จริงที่ทำให้ทำได้ผลงานดีๆครับ ให้ได้งานดีๆออกมา ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวเลนส์ตัวนี้ของผม ผมถือว่า ผมใช้มาพอสมควรและผมถึงได้กล้ารีวิว แล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นเลนส์ที่คุ้มนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะลงทุนมากๆนะครับสำหรับเลนส์ ultra wide หนึ่งตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งมาด้วยครับ เวลาคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ